หมวกกันน็อก MT ยกคางนะคะ วิธีถอดนวมซัก ยกคางรุ่นเก่ารุ่นใหม่ของ MT นะคะ จะถอดเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะมีนวมทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ จะเป็นนวมแก้มและนวมหัวนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถดึง เป๊กติดออกได้เลยนะคะ จะเป็นเป๊กสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นเป๊กติด ดึงออกได้เลยนะคะ จะมีสามปุ่ม นี่นะคะ ดึงออกแบบนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองค่ะ นวมหัวนะคะ นี่ค่ะ ด้านบน ดึงออกได้เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวล็อกของเขาอยู่ เราดึงออกมาได้เลยนะคะ ดันออกมาเลย ขยับนิดหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนวมจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นนวมหัวค่ะ วิธีใส่เราใส่นวมหัวก่อนนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ นวมหัวจะเป็นตรงนี้นะคะ ใส่เลย ด้านบนนะคะ เขาจะมี ตะขอของเขาอยู่นะ แต่ตามล็อกได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เป๊กด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเป๊กติด ปุ่มสีแดงนะคะ ค่ะ นวมหัว นวมแก้มนะคะ นวมแก้มจะใส่ด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังก็คือตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ ค่ะยัดเข้าไปเลย หัวเขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ใส่เป๊กติดค่ะ สามปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ตรงสีแดงนะคะ อีกด้านก็เหมือนกันนะคะ ใส่ด้านหลังก่อนนะคะ แบบนี้เลย ดันด้านข้างให้เข้าล็อก เนี่ยค่ะ ดันด้านข้างให้เข้าล็อกนะคะ แล้วก็ใส่เป๊กติดสีแดง สามเป๊กเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ